สวัสดีค่ะ กิจกรรมทัวร์ชีวิตร็อคสีรุ้งของAratakiนะคะ ก็เดี๋ยวในส่วนของวันนี้จะเป็นมินิเกมเนาะคุณซึ่งเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่วงดนตรีเอ็กซ์ตรีมคานิวัลนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไป เสาะหาของตกแต่งแปลกตาจนถึงท่วงทำนองสื่อใจนะคะ เพื่ออันนี้เพื่อทำเพื่ออะไรเพื่อที่จะแบบ ความคืบหน้าในการตกแต่งสถานที่ตอนนี้ล่าสุดก็คือเราเหลือในส่วนของการใส่ของตกแต่ง ซึ่งก็ต้องไปส่วนสร้างของตกแต่งแล้วก็ปลดล็อกอันนี้บทสนทนาแรกอรุณในท่วงทำนองสื่อใจเนาะคุณ แต่ในส่วนของวงดนตรีเอ็กซ์ตรีมคานิวัล วันนี้เราจะพบว่ามันเปิดมา2อัน2จริงๆ <laughs> วันที่เราเล่นคือเปิดอันที่3แล้วคุณ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราเล่นมา2อันก่อนละกันนะคะ แล้วค่อยไปอันนี้อีก2อันไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะ มาไปคำสั่งเสียสุดท้ายของน้องเต๋าเนาะคุณไปเล่น เอามันต้อง teleport นี่หว่า คุณดิวรักนะครับ เรามาโยมีเพลงอะไรที่อยากเล่นไหมมีสิอุ้ยดูถ้าฉันจะเป็นบุญหูบุญหูอีกแล้วเหรอ ก็เหมือนเดิมเดี๋ยวเราเล่นที่ระดับ master ให้ถึงดูเรเซียมนะคะ อ่านดูเรเซียมด้วย ไป เลิกสนใจว่ามันอ่านว่าอะไร เราว่าอันนี้น่าจะได้ เราเล่นไปรอบนึงแล้วอ่ะคุณแล้วเหมือนมันไม่ได้รางวัลเราเลยงงๆว่า เอ๊ะทำไมนะ เมื่อกี้นี้ เรากดมันได้ perfect ไหมอ่ะเมื่อสักครู่นี้ หรือว่าเราเอาโทมะมาเขาเลยไม่ให้เล่นแบบ perfect อ่ะแป๊บนึงนะคุณน้องเต่าเขาจะค่อนข้างแพรวๆนิดนึงนะคะ แล้วก็มีลากยาวเนาะ เมื่อสักครู่นี้เหมือน combo เราเสียไหม ตึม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  <laughs> มีคนละก่อย ร้อย อุ้ยอันนี้มันก็เหมือนเดิมนี่หว่า ตึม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 เหมือนเดิมนี่คุณ อุ้ยมี <laughs> คนหลุดค่ะ16อ้าวกดผิด <laughs> เกือบไปแล้ว อันนี้โชคดีเขายังให้นะ เต็ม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  <laughs> มันต้องให้จังหวะตัวเองไปด้วยคุณ ไม่งั้นตัวเองจะงงนะคะ บางทีแบบทุกคนก็จะมีเสียงอยู่ในหูเนาะในหูในหัวเนี่ยแหละ อ้าวหลุดเลย <laughs> อุ๊ยมันไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนเดิมจริงด้วยคุณ อุ๊ย มันไม่ได้คอมโบแล้วนะ เอา <laughs> โอ้ยอันนี้โอ้ยล้มเหลวอีกแล้วชนไม้ด้วย มาได้คะแนนรวมนะคะอันนี้เดี๋ยวเราไปเลือกเพลงอันนี้น่าจะได้แล้วใช่ไหมนี่ไงได้รางวัลแล้วคุณตอนแรกเราเล่นอะไรของเราเนี่ยทำไมไม่ได้รางวัลเดี๋ยวค่อยไปย้อนดูน่าจะเล่นผิด มาค่ะเดี๋ยวยามเมื่อทะเลโบราณหวนคืนเนาะไปเลือกระดับความยากแสดงว่าอันแรกเราเลือกง่ายใช่ไหมคุณ มาไม่เป็นไร master ไป โทมะคนเดิม <laughs> คนดีคนเดิมของเราอุ้ยมาเป็นพี่นิวจะเป็นอะไรอ่ะเอาพี่นิว ไม่มีอันอื่นเหรอ คราวนี้เราตั้งใจ <laughs> เดี๋ยวก็หลุดอีกแล้วล่น เหมือนโอ้ยนี่ไงเรียบร้อยไปหนึ่ง เกรงค่ะ <laughs> พี่นิวเป็นเม็ดน้ำของเขาเนาะแต่ว่าเป็น ของแนะนำพรีวิวตัวละครนะคะถ้าสำหรับใครสงสัยว่าเพลงพวกนี้คือเป็นเพลงอะไรเนาะจริงๆของนาฮิดาเรานึกว่าเขาจะเป็น อยากได้เพลงวานาลนา <laughs> สงสัยเขาไม่มีให้ พี่นิว มาซะแบบ <laughs> อันนี้มันทำได้ด้วยเหรอโทมะ ที่คุณเป่าอยู่น่ะ นี่แน่ อันนี้มาทางขวาทางซ้ายนะคะสลับกันอันนี้2อันนะคะตรงกลางไปซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาขวา <laughs> อะไรนะ อุ๊ยพี่นิวอย่ามาเยอะพี่นิวเราไม่ทัน <laughs> อุ๊ยพี่นิวมาแบบ เราขออันตรงนี้ <laughs> อุ๊ยยังเหลืออีกไม่ได้คะแนนมันจะไม่ได้คุณดูพี่นิวอย่าเล่นเรารุนแรง นี่แน่อันนี้เก็บแต้มเก็บแต้มคุณเก็บเยอะๆไปเลย ตรงไหนที่มันยาวๆกรุณาเก็บไว้เลยค่ะไม่งั้นคุณจะเสียแต้มไปเดี๋ยวอดได้รางวัลเนาะ <laughs> นี่อย่ามัวแต่พูดเยอะ <laughs> perfect มา perfect ขอ 5,000 อ้าว มันไม่ถึงแต่ก็ได้คุณล้มเหลวไป6เหรอเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราไปเลือกเพลงนะคะน่าจะเก็บรางวัลได้เนาะแสดงว่าอันแรกเราเล่นผิดอะดิ <laughs> โอเคสำหรับตรงนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปในส่วนของที่เราต้องหา ของตกแต่งเนาะคุณอันนี้มาของวันที่3นะคะสร้างของตกแต่งมันจะมีรวบรวมวัสดุของเตเวทที่มีใบไม้สีเขียว3ชนิดซึ่งอันเนี้ยเราเก็บไปหมดแล้วคุณ <laughs> แต่เดี๋ยวจะไปชี้แล้วกันว่าอันไหนสามารถเก็บได้ส่วนซันโกเพร์ล3อันกับ star corn 3อันมีแนะนำการค้นหาด้วยนะซันโกเพร์ลสามารถหาได้ที่เกาะวาตาซึมินะคะส่วน star corn ก็อยู่ในชายหาดที่หลีเย่ส่วนไอ้ที่มีใบไม้สีเขียวเนี่ยเราสามารถเดินเด็ดได้เลยคุณต้นมิ้นต้นอะไรก็ได้เดินเด็ดนะคะ มาอันแรกนะคุณ จริงๆเรากระโดดลงมาตรงนี้เราว่ามันมีคุณ นะคะ สามารถ ถามโกโลได้เอาหันผิดทางทางซ้ายคุณ ว่ามันมีไหม เราจำได้ว่ามันมีนะทางซ้ายเนี่ย อันนี้ใครอ่ะอ๋อ เก็บ นี่ไงทางซ้ายนี่คุณมีแล้ว1เขาต้องการ3อันใช่ไหมคะตรงเนี้ยมี1มี3อันพอดีนะคะ ก็ไม่อยู่ไม่ห่างจากจุดของคุณดิวรักมากแต่ถ้าใครอยากได้เยอะๆเนาะคุณ เราจำได้ว่ามันมีจุดที่มันเยอะอยู่นะ แต่มันไม่ใช่ตรงนี้หรือเปล่า <laughs> มันไม่ใช่ตรงนี้นี่หว่าแต่ไม่เป็นไรอันนี้เราเอาแค่กิจกรรมเนี้ย3อันก็เรียบร้อยนะคุณใครสนใจไปดูโคโยแลบเพิ่มได้นะคะแล้วมันยังมีที่ส่วนเอ็นกาโนมิยะด้วยเนาะถ้าเอ็นกาโนมิยะใครไปที่เอ็นกาโนมิยะก็อาจจะง่ายหน่อยนะคะมาถึงตรงนี้แล้วมันก็วนๆแถวเนี้ยคือเจอเลยมันอยู่แค่ไม่กี่จุดเท่านั้นแหละคุณในส่วนของ Star Coach คุณมาที่ลีเย่นะคุณแล้ว warp มา warp นี้ก็ได้นะคะหรือใครสะดวกมา warp นี้ก็ได้ warp นี้ก็ได้หรือ warp นี้ถ้าคุณเปิดเสาเปิดแต่เสาฮิวเนาะคุณถ้า warp นี้ก็บินลงมาก็เดี๋ยวแถวๆเนี้ยคือเจอเลยนะคะตรงนี้ถ้าสะดวกเนาะก็หันกลับมาก็เจอเลยคุณ teleport มาเลยนะคะใครมีเป็นเยียนเฟยหรือว่าน้องชีชีเนาะ teleport มาจะเจออันแรกตรงนี้เลยนะคะ1หันขวามาก็จะเจออันที่2เนาะแล้วคุณหันขวาไปอีกเห็นเขียวเขียวอะไรล่ะม่วงๆไหมคุณหันซ้ายนิดนึงค่ะ หันซ้ายนิดนึงจะเจอน้องชินชินเมดตรงนี้ใช่ไหมอันนี้ค่ะ รวบรวมไปแล้วครบ3แล้วคุณตรงนี้นะถ้าใครต้องการเพิ่มเติมคุณสามารถวิ่งต่อมาได้อีกนั่นไงคุณเห็นไหมมีอีกนะคุณเผื่อใครแบบเก็บไปแล้วตรงแถวนี้มันยังมีได้นะคะแล้วก็ถ้าใครที่แบบว่าแถวเนี้ยมาเผลอมาเก็บไปเรียบร้อยแล้วเนาะแถวนี้เลยคุณชายหาดเนี่ย <laughs> วิ่งลงมานะคะปูอินก็ตรงนี้ก็มีเช่นกันนะคะ สามารถมาลองวิ่งลองเรียบแถวเนี้ยมีนะคะตรงนี้ด้วยไหมอ่ะถ้าจำไม่ผิดเนาะอันนี้มันจะเป็นของอัพของน้องเจียหมิงนะคะแล้วก็ใครอีกอะเย่หลานตาชายด้วยสมชาย ในส่วนของต้นมิ้นคุณสามารถมาตรงนี้แล้วเก็บไปได้เลยนะคุณเราไม่พูดถึงละกันเนาะมาคุณเราไปท่วงทำนองสื่อใจนะคะก็3จุด NPC รอบนี้จะอยู่ที่เมืองมอนนะคะ teleport กลับมาได้เลยนะ มาคุณ teleport มาแล้วกระโดด คนแรกมาร์กาเร็ตใช่ไหมอ้าวไม่ขึ้นชื่อเอามาเจรีมาร์กาเร็ตนี่ใครเนี่ยมาเจรีสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสมบัติที่นี่ล้วนไม่เหมือนใครไปงานเทศกาลดนตรีอุ้ยแต่ดูเหมือนว่าจะยังไม่ถึงใกล้ถึงเทศกาลวินบูมปล่อยมันเป็นของอินาซึมะน่ะ มาเจรีเป็นการแลกเปลี่ยนเรื่องดนตรีอย่างจริงจังถ้าคุณมีเพลงที่ชอบเราเล่นให้คุณฟัง เดี๋ยวคือฉันจำไม่ได้แล้วว่าห้ามทำนองออกมาได้ช่วยเล่นให้ฉันฟังหน่อยได้ไหมจะลองดูนะดีจังเลย มาเลยครับเพลงอะไรเอ่ย ขออนุญาตฟังนิดนึงนะคะ อุ้ยนี่มันเพลงของสปริงเวลใช่ไหมคุณ ใช่ไหม ใช่เลย <laughs> ระลอกคลื่นแห่งฝันกลางวันอ้าวตอนนี้เป็น choice แบบ4ข้อไม่ใช่เป็นคำถามมี4คำถามเนาะโท <laughs> มามานะคะอันนี้มา อันกลางนะคะมาอันที่2ตึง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  อันนี้เนาะขอเล่นซ้ำ โอเคถูกต้อง เลื่อนมานะคะอันที่3อันนี้น่าจะเสียงสูง ไหน เอาใหม่สิ ไม่ใช่แล้ว <laughs> อันนี้น่าจะใกล้เคียงนะคุณ ไหนลองอันกลางสิ ไม่ใช่แล้วคุณอันนี้แหละถูกแล้วมาอันต่อไปโทมะ ติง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 น่าจะอันนี้ไหมคุณ โอเคเดี๋ยวเราย้อนกลับแล้วก็ฟื้นฟูมีตัวช่วยด้วยนะไหน อ๋อมันจะเติมโดยอัตโนมัติด้วยเหรอคุณ เอา <laughs> เราก็รอก็ได้นี่หว่าไปอันนี้โทมะเล่นให้ฟัง ติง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  ติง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  ติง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  โทมะ ทำไมนายเล่นพิน <laughs> แล้วล็อกขึ้นแข่งความฝันมาเจรีเพลงนี้อ่อนโยนจังเหมือนกับในความทรงจำของฉันไม่มีผิดเลยไปมอนไปไหนเนี่ยถึงตอนเด็กๆระหว่างทางที่พ่อฉันพาฉันกลับไปที่สปริงเวลนะก็ใช้ฮาร์โมนิก้าเล่นเพลงนี้ให้ฉันฟังระหว่างทาง ฮาร์โมนิก้านี่เป็นเครื่องเป่าเนาะคุณเขาบอกว่านี่เป็นเพลงที่เป็นตัวแทนของสปริงเวลเพราะว่าพ่อของฉันน่ะเติบโตที่นั่นแต่น่าเสียดายก่อนที่ฉันจะเกิดปู่ของฉันก็เสียแล้วอะเนาะขอบคุณสำหรับเพลงนะช่วงนี้จะใช้เวลาอยู่กับเขาให้มากกว่านี้เขาเป็นนักผจญภัยนี่นาเดิมทีก็มักจะอยู่แต่ข้างนอกอยู่แล้วเอ๊ะคนไหนเหรอเพราะงั้นเทศกาลดนตรีครั้งนี้ต้องขอโทษด้วยนะถ้าครั้งหน้ามีโอกาสจะลากเขาไปด้วยแน่นอนเลย โอ้ยมักเจรีไม่เป็นไรหรอก ไปคนต่อไปน้องฟอร่าหรือเปล่าใช่เลยคุณ มาน้องฟอร่าเราเอา สัมผัสไม่ใช่ มาค่ะร้านดอกไม้ เราชวนเธอไปงานเทศกาลดนตรีขอโทษที่เหยียบกระถางเอ้ยช่วงนี้ในเมืองมีกิจกรรมดนตรีเหรอแต่ฟอร่ารู้แค่เรื่องดอกไม้ไม่ค่อยรู้เรื่องดนตรีนะมันอยู่อินาซึมะนู่นน่ะไม่ต้องรู้เรื่องดนตรีก็ได้ใจคอจะให้น้องเดินทางไปอินาซึมะจริงๆเหรอเนี่ยขอแค่มีความชอบในดนตรีก็พอถ้าเธอมีเพลงที่ชอบอ่ะเราเล่นให้ฟังได้นะมา ทำทำนองมาเราลองดูได้เลยค่ะเพลงไหนเอ่ยมองมุมซ้ายบน ฮะ อุ้ย เพลงของเพลง <laughs> ใจแรกต้นปัญญาอุ้ย อุ้ย อันนี้คุณ อุ้ยมันเป็นของน้องนาปะ <laughs> ชอบเพลงนี้ <laughs> อันนี้คือหมดแล้วใช่ไหมยืนยันการฟื้นฟูครับ เฮ้ยไม่ใช่วานาลนานี่เป็นเพลงซูเมรุ ดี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  เพลงน่ารักมากเดี๋ยวไว้ไปฟังอีกดีกว่า45วินาทีเองคุณวิดีจังเล่นได้ดีกว่าคุณสยิตอีกอ้าวสยิต นายเล่นเพลงไม่เป็นเหรอก่อนหน้านี้ตอนที่เทศกาลวินบูมมาเขาเคยเล่นให้ทุกคนฟังว่ากันว่าเป็นดนตรีดั้งเดิมของซูเมรุน่ะแต่คุณดอนน่านะบอกว่าเขาเล่นได้ไม่เก่งวิก็ถ้าเทียบกับนายท่านดีลุกก็ยังไม่ได้เลยเนาะพูดถึงตรงนี้หนูก็คิดดีแล้วเพราะดอกไม้ทุกดอกต้องได้รับการดูแลอินาซึมะมันค่อนข้างไกลเกินไปเพราะงั้นฟอร่าก็เลยไปจากที่นี่ไม่ได้ไม่เป็นไรน้องพ่อแม่คงเป็นห่วงน่าดูอะแต่ก็ขอบคุณสำหรับเพลงนะคะมันเพราะมากเลยถ้าต้องใช้ดอกไม้ในงานฉลองแล้วก็หนูจะให้ราคามิตรภาพเลยนะ ขายยังไงน้องฉันจะซื้อได้ยังไงดีกว่าฟอร่า
何にしようかな。
<laughs> โอ้โหก็คือซื้อกับฟอร่าฟอร่าซื้อเท่าไหร่ฟอร่า จริงๆมาซื้อดอกไม้นี่ก็ได้นะคุณ <laughs> แต่มันแพงแต่บางคนอาจจะ <laughs> แบบว่าไปเดินเดินเก็บดีกว่าอะไรประมาณเนี้ยคนสุดท้ายอยู่ตรงไหนล่ะเนี่ยคนนี้เหรอนิมรอดไม่ใช่อัน
暁ワイナリーのダンディライオン酒、
ฮะคนนี้เหรอ ไม่น่าใช่อาจจะต้องเข้าไปในร้านไหมคุณเข้าไปในร้านเหล้าไหมบอกอ้าวชา
絶対飲んで損しないよ。
เราซื้อเครื่องดื่มได้วันนี้อยากจะดื่มอะไรเปล่าไปงานเทศกาลดนตรีโอ้วันนี้เป็นวันดีอะไรเนี่ยจู่ๆถึงมาเชิญฉันน่ะหรือว่านายท่านดีลุกอยากให้วันหยุดพักผ่อนกับฉันเอ๊ะไม่ใช่สักหน่อยมันเป็นกิจกรรมแลกเปลี่ยนเครื่องดนตรีของอินาซึมะถ้าคุณมีเพลงที่ชอบอ่ะตอนนี้เราเล่นให้คุณฟังได้ เอ๊ะฉันจำได้ว่าหัวหน้าสาวใช้อเดลีนเคยจัดคอนเสิร์ตในครอบครัวเล็กๆที่ดอนเวเนรี่อยู่หลายครั้งมีเพลงหนึ่งที่ฉันชอบมากเลยล่ะก็จะพยายามทำท่วงทำนองออกมาให้ได้มากที่สุดแล้วก็แล้วกันช่วยเล่นให้ฟังหน่อยได้ไหมจะลองดูฮะรบกวนด้วยนะมาเลย เพลงอะไรคุณ ไม่น่าคาดหวังเท่าไหร่ <laughs> มีอยู่คน <laughs> ก็บ้านเขานี่หว่า แหม โธ่เอ้ย แล้วใช้อันนี้ด้วยนะมาคุณ นี่แหละอันเนี้ย ตีตีตี ตีตีตี อันนี้แหละค่ะ ใช่ไหมอ่ะใหม่สิ ตี ตีตี อันนี้มา โอเคตีตีตี อันนี้แหละคุณ โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะไปฟื้นฟูต้นฉบับ เยี่ยมไปเลยเดี๋ยวเราจะไปแนะนำหัวหน้าสาวใช้อันเดรีนนะว่าตอนจัดคอนเสิร์ตในครอบครัวครั้งหน้าต้องมาจ้างเธอส่วนคำเชิญของเธอยากจังเลยนะพอได้ฟังการแสดงของเธอแล้วอ่ะก็อยากตอบตกลงทันทีเลยเนี่ยแต่ไม่อยากไปขอลางานกับนายท่านดีลุกเพราะเรื่องเล็กน้อยแค่นี้เพราะเขาต้องตกลงแน่นอนอ้าวฮะยังไงนะ เอางี้ฉันจะให้ของพวกเธอนิดหน่อยถือซะว่าเป็นการสนับสนุนเทศกาลก็แล้วกันโอเคไหมส่งไว้ให้2-3 ลังเหรอ โอ้ยคนที่เข้าร่วมงานเทศกาลดนตรีคงไม่ใช่ทุกคนที่อายุถึงเกณฑ์ดื่มได้หรอกมั้งเพราะงั้นก็เลยจะมอบธงประดับที่มีอยู่ในโกดังของไวนารี่ให้พวกเธอน่ะในงานฉลองก็น่าจะใช้ได้เนาะไม่ต้องรบกวนพวกเธอไปเอาเองหรอกเดี๋ยวฉันให้กองคาราวานของไวนารี่ไปส่งให้เอง มีสาขาอินาซึมะด้วยเหรอลุง ถือซะว่าเป็น Angel Share ก็แล้วกันนะ <laughs> แหม Angel Share ได้เลยคุณออก ทีนี้เราก็จะเก็บเรียบร้อยทุกอันแล้วนะคะ อุ้ยมันร่วง เราจริงๆเราสามารถกดรับรางวัลตรงนี้ได้ก่อนเนาะ แล้วก็อันนี้ซังโกเพลสตาร์โคนช ต้นวัสดุต้นไม้สีเขียว อันนี้น่าจะไม่ต้องพูดถึงแล้วมั้ง แล้วก็ท่วงทำนองสื่อใจเรา โทษ เราสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ชาวก็จะให้ธงประดับมาจาก Angel Share เนาะ แล้วเราต้องไปส่งมอบนะคะ สามารถส่งมอบตำแหน่งที่คุณดิวรักษ์เนี่ยแหละ จะรอช้าอะไรล่ะ ส่งคุณดิวรักษ์เอาของไป อ๋อตกแต่งสถานที่
おお。
รับแบบคู่เลยคุณรับ1รับ2นะคะ เรียบร้อยน่าจะโกโร่ โกโร่มาเลยไหมอ่ะ วิมันดูดีขึ้นเยอะเลยอ่ะคุณ วิมีปลาหมึกด้วยเหรอ ได้อยู่
二人ともありがとう。
อุ้ยขอบคุณทนทั้งคู่มากเลยนะในที่สุดทุกอย่างใน list นี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับผม
これでようやくリストにあったことは全部完了だね。最後の準備は私にやらせてくれ。
ฉันขอให้ฉันเตรียมการขั้นสุดท้ายก่อนนะแล้วเจอกันที่นี่ในวันถัดไปนะถึงตอนนั้นก็เริ่มงานฉลองครั้งสุดท้ายได้แล้วแหละกับ
明日またここで会おう。その時こそフィナーレを飾るパーティーの始まりだ。
เดี๋ยวเรา quest มันจะเริ่ม มันอ้าวมันเปิดเลยเหรอคุณ เดี๋ยวเราค่อยตัดไปเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะคะก็ในตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตเนาะคุณคุยกับดิวรักยังไม่คุยแต่ต้องรอจนถึงเวลา รอจนถึงเวลาของวันถัดไปเนาะระหว่างนี้คุณสามารถวิ่งเล่นได้นะคุณเดี๋ยวขอดูประกัน <laughs> เอาคุณทีน้องมาด้วยเหรอเชิญเพลิดเพลินกับการพักดื่มชาฟรีจากโรงน้ำชาโคโมเร่ได้เลยค่ะโปรดอย่าสัมผัสตุ๊กตาล้มลุกนั่นไม่ใช่พนักงานอ้าว ขอโทษเราสัมผัสไปแล้วอะตรงนี้แล้วอันนี้คือของไวนารี่เหรอไม่น่าใช่เลยคุณอันนี้มาจาก อุ้ย อันนี้ต้องเป็นน้องเรียวอิมิยะแน่เลย ไหนธงอะเช้า <laughs> น่าจะอันนี้หรือเปล่าวอน ไวนารี <laughs> ดอนไวนารีอาจจะเอามาอันนี้เนาะคุณไม่แน่ใจนะคะ ไม่รู้แหละ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้ก็จบลงตรงนี้ก่อนนะคะชื่นชอบกดไลค์กดติดตามกดแชร์หรือคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกับเราได้นะคะตอนนี้เราสามารถรับ Battle Pass ได้เพิ่มเติมเนาะซึ่งก็คือเป็นอันนี้ได้ถึง800แหละแล้วก็อันนี้ต้องเป็นเพลงของ คุณ ไรซี่นะคะก็จริงๆน่าจะอีกวันหนึ่งสำหรับ วันน่าจะเป็นวันที่เราลงคลิปนี้แหละคุณก็สามารถเล่นได้แล้วค่ะเวทในวันนี้ รับไปด้วยเลยคุณรับมาก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะชื่นชอบกดไลค์กดติดตามกดแชร์หรือคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกับเราได้ส่วนเนื้อเรื่องจะเป็นคลิปถัดไปเนาะอันนี้ทางนั้นก็
刀や槍は相手を選ばず、赤紐の力にも限度がある。だから我は
แต่ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ
人混みの多いところを好まない。
บ๊ายบายบ๊ายบาย